สิ้นสุดการรอคอย ในที่สุด Cybertruck รถกระบะที่จะมาเปลี่ยนวงการรถยนต์ไปตลอดกาลก็ได้ทำการส่งมอบรถคันแรกให้กับลูกค้าแล้ว หลังจากปล่อยให้แฟนๆรอกันมานานถึง 4 ปี และตอนนี้ก็ยังมียอดจองรออยู่ทั่วโลกเกินกว่า 2 ล้านคันไปแล้ว นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเหมือนว่ารถคันนี้จะถูกสร้างมาจากนอกอวกาศแล้ว รถ Cybertruck นี้จะมีดีแค่ไหน มันเร็วกว่ารถสปอร์ตทุกคันจริงหรือ จะมีกำลังในการลากของมากเพียงใด มันจะมาเปลี่ยนคำว่ารถกระบะที่เราเคยคุ้นชินมาตลอดกาลอย่างไร วันนี้ TraderKP จะมาเล่าให้ฟังกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกัน ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา Elon Musk กล่าวว่านานๆทีเราจะได้เห็นสินค้าอะไรบางอย่างที่ถูกปล่อยออกมาแล้วมันเปลี่ยนโลกไปอย่างสิ้นเชิง โดยสินค้าเหล่านี้อาจจะไม่ได้ออกมาบ่อยๆ แต่มันจะออกมาทุก 5 ปีถึง 10 ปีในโลกของเรา ไม่ว่ามันจะเป็นวันที่ Steve Jobs เปิดตัว iPhone วันที่ Mark Zuckerberg เปิดตัว Facebook วันแรกที่เรารู้จักกับ YouTube หรือ Netflix หรือแม้แต่วันที่พวกเราค้นพบอินเทอร์เน็ตและอีเมล Elon Musk กล่าวว่าก่อนที่สินค้าเหล่านี้จะถูกสร้างขึ้นมา มันจะต้องเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ก่อนที่จะสามารถสร้างสินค้าให้สำเร็จได้จริง นักวิเคราะห์กับผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายจะต้องออกมาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก และมันก็จะไม่มีวันใช้ได้จริงด้วย แต่มันเกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งที่จะมีคนที่ทำให้สินค้าเหล่านี้ทำออกมาได้สำเร็จ และใช้ไปอย่างแพร่หลายทั่วโลกจริงๆ Elon Musk มั่นใจว่ารถ Cybertruck นี้จะเป็นหนึ่งในสินค้าที่เปลี่ยนโลกนั้น The future should look like the future คือสิ่งที่ Elon Musk ได้พูดเกี่ยวกับรถคันนี้ ซึ่งมันแปลตรงๆได้ว่า อนาคตของเราควรจะดูเหมือนอนาคตที่เราวาดฝันไว้ สิ่งที่อีลอนพยายามจะสื่อก็คือ หลายครั้งคนเรามักฝันถึงอนาคตอันไกลว่าโลกของเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปมากมาย จะต้องมีเทคโนโลยีไฮเทคมากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว พอเรามาถึงอนาคตที่แท้จริง มันกลับไม่เหมือนที่เราวาดฝันไว้ ยังไงเราก็ยังอยู่บนโลกใบเดิม แต่รถ Cybertruck นี้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกที่ทำให้โลกแบบที่เราวาดฝันไว้นั้น แบบที่เราเคยจินตนาการไว้นั้น จะถูกนำมาเป็นอนาคตอันใกล้ของเราจริง ๆ และนี่ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่โลกเราได้เข้าไปอยู่ในโลกอนาคตอย่างแท้จริง อย่างที่Elon Musk กล่าวย้ำอีกครั้งว่า
And finally, the future will look like the future.
แม้รถที่คุณเห็นอยู่นี้จะดูคล้ายกับรถกระบะก็จริง แต่มันเป็นรถกระบะที่วิ่งได้เร็วกว่ารถสปอร์ตทุกคันบนโลกนี้ และยังเป็นกระบะที่แข็งแกร่งกว่ารถกระบะคันอื่นๆ และยังมีพละกำลังในการลากที่เหนือกว่ารถกระบะคันอื่นๆอีกด้วย โดยElon Musk ได้ออกมาโชว์ 3 คลิปที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่โดดเด่น 3 อย่างของรถ Cybertruck คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ความแข็งแกร่งทนทาน และพละกำลังของรถคันนี้ 1. ความเร็ว Tesla และ Elon Musk ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกกับคลิปโชว์ความเร็วของรถกระบะ Cybertruck คันนี้เพราะเขาได้จับ Cybertruck มาวิ่งแข่งวัดความเร็วกับรถ Porsche 911 รถสปอร์ตที่ได้ชื่อว่าเป็นรถที่มีคนชอบมากที่สุดคันหนึ่ง และยังมีความเร็วสูงที่สุดคันหนึ่งของโลกอีกด้วย ผลปรากฏว่าแม้จะเป็นเพียงแค่รถกระบะ แต่ Cybertruck ก็เอาชนะรถ Porsche 911 ไปได้ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น Elon Musk ยังมาเซอร์ไพรส์ต่ออีกว่าในการที่เอาชนะได้นั้นรถ Cybertruck กำลังลากรถ Porsche 911 อีกคันหนึ่งอยู่ด้วยเรียกได้ว่านอกจาก Cybertruck จะวิ่งเร็วกว่าเห็นๆแล้ว มันยังต้องใช้พละกำลังในการดึงน้ำหนักของรถ Porsche อีกคันหนึ่งอย่างมหาศาลอีกด้วย แต่ก็ยังสามารถเอาชนะไปได้ 2. ความแข็งแกร่งทนทาน เชื่อกันว่าทุกท่านคงจำกันได้ว่าในงานเปิดตัว Cybertruck เมื่อ 4 ปีก่อน ได้มีการทดสอบความแข็งแกร่งของรถที่ผิดพลาดไปอย่างแรง เมื่อกระจกของรถนั้นแตกเป็นเสี่ยงๆจากการทดสอบการปาลูกบอลใส่กระจก แต่วันนี้ Cybertruck ไม่ได้แค่แก้ความผิดพลาดในส่วนของกระจกในวันนั้น แต่ทาง Elon Musk และ Tesla ยังได้ยกระดับการทดสอบความแข็งแกร่งของรถรุ่นนี้โดยการเอาปืนหลายๆรุ่นมายิงกราดใส่ตัวรถเลยทำให้เราพบว่ารถคันนี้นั้นเป็นรถกันกระสุนอีกด้วย เพราะวัสดุที่ใช้สร้างรถนั้นเป็นโลหะผสมสเตนเลสหรือ Stainless Steel Alloy ที่ทาง Tesla คิดค้นขึ้นมาใหม่เอง เป็นพิเศษ ยังเป็นแบบที่ถูกใช้ในยานอวกาศของ SpaceX อีกด้วย เพื่อที่จะทำให้วัสดุนั้นเบา แต่ทนทานถึงขั้นทำให้กันกระสุนได้ และยังสามารถป้องกันผู้โดยสารภายในรถ และแน่นอนว่ารถจะไม่มีรอยบุบง่ายๆอีกด้วย ซึ่งทาง Elon Musk ยังขิงต่ออีกว่าหากใครซื้อรถคันนี้ไป ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีเรื่องกับรถกระบะคันอื่น เพราะรถกระบะของคุณจะชนะมันอย่างแน่นอน นอกจากนั้นความปลอดภัยของรถ Cybertruck ก็คือมันจะยังไม่มีวันพลิกคว่ำได้ง่ายๆอีกด้วย เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือถูกรถคันอื่นชน เพราะมันเป็นรถที่มีจุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักที่ต่ำมากทำให้ขับได้อย่างหายห่วง 3. พละกำลัง ทาง Tesla ยังได้เอารถ Cybertruck นี้ไปแข่งลากรถบรรทุกกับ Ford F-150 ซึ่งเป็นรถบรรทุกที่ขายดีที่สุดในสหรัฐมานานหลายทศวรรษ และยังเป็นรถที่คนสหรัฐมั่นใจในพละกำลังมาอย่างยาวนานอีกด้วย แต่สุดท้ายรถ Tesla Cybertruck ก็ยังสามารถเอาชนะรถ Ford F-150 ไปในแง่ของพละกำลังได้อีกด้วยทำให้ Elon Musk ย้ำว่า Cybertruck นี้เป็นรถที่ทั้งเร็ว แข็งแกร่ง และมีพละกำลังมากกว่ารถคันอื่นๆ บนโลกนี้อย่างแน่นอน ภายในของรถ Cybertruck นั้นก็โดดเด่นไม่แพ้ภายนอก แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็นรถแบรนด์ไฮเทคอย่าง Tesla ภายในก็จะดูเรียบหรู ไม่มีปุ่มมากมายเหมือนเดิม โดย Cybertruck จะมีหน้าจอสัมผัสขนาด 18.5 นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่ารถทุกรุ่นที่ Tesla เคยผลิตมา แล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสด้านหลังขนาด 9.4 นิ้ว ที่ให้ผู้นั่งแถว 2 สามารถควบคุม setting บนรถ และดูหนังฟังเพลงไปได้ด้วยในขณะนั่งรถ Cybertruck มีแท่นชาร์จมือถือไร้สาย Wireless 2 ช่องด้านหน้า เหมือนกับรถคันอื่นๆของ Tesla มีช่องเสียบ USB-C ที่จ่ายไฟได้สูงถึง 65 วัตต์ ที่มากเพียงพอสำหรับการชาร์จคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อื่นๆเลยด้วย แถมยังมีช่องจ่ายไฟฟ้าแบบปลั๊กไฟบ้านแบบ 120 และ 240 โวลต์อีกด้วย ภายในมีลำโพงมากถึง 15 ตัว และยังมาพร้อมกับไฟ Ambient Lighting สุดสวยงาม โดยจุดที่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์ที่สุดสำหรับภายในรถ Cybertruck นั่นก็คือหลังคากระจกแบบ Panoramic ที่แทบจะใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้คุณได้เห็นทุกวิว ทุกมุมมองอย่างกว้างขวางสวยงามแน่ๆ ต่อมาเรามาลองดูสเปคและราคาของ Cybertruck กันบ้าง โดยทาง Tesla นั้นได้ทำ Cybertruck ออกมา 3 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังที่มี 1 มอเตอร์ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อที่มี 2 มอเตอร์ และรุ่นท็อปหรือ Cyber Beast ที่มีมากถึง 3 มอเตอร์ 1. รุ่น Rear Wheel Drive Cybertruck รุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนี้จะมีอัตราการเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 6.7 วินาที มีความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทาง 402 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตอนนี้เปิดขายที่ 60,000 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2.1 ล้านบาท 2. รุ่น All Wheel Drive รุ่น 2 มอเตอร์ขับเคลื่อน 4 ล้อนี้ จะมีอัตราการเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 4.3 วินาที มีความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทาง 547 กิโลเมตรต่อการชาร์จ โดยรุ่น All Wheel Drive นี้จะเป็นเสมือนรุ่น Long Range อื่นๆของ Tesla ที่จะเป็นรุ่นที่วิ่งได้ไกลที่สุด และตอนนี้ก็ได้เปิดขายอยู่ที่ 80,000 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2.8 ล้านบาท 3. รุ่น Cyber Beast รุ่นตัวท็อปที่มีมอเตอร์ 3 ตัว ขับเคลื่อน 4 ล้อนี้ จะมีอัตราการเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่เวลาเพียง 2.7 วินาที มีความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทาง 515 กิโลเมตรต่อการชาร์จ แน่นอนว่านี่จะเป็นเสมือนรุ่น performance ของ Tesla ที่จะมีอัตราการเร่งสูงที่สุด และก็ยังเป็นตัวที่สามารถวิ่งเอาชนะ Porsche 911 ไปได้ในคลิปก่อนหน้านี้อีกด้วย โดย Cyber Beast นี้กำลังเปิดขายที่เกือบๆ 100,000 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 3.5 ล้านบาท แต่แฟนๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะทาง เพราะรถกระบะ Cybertruck นี้ยังมาพร้อมตัวเพิ่มระยะทางหรือ Cybertruck Range Extender ที่จะทำให้รถ Cybertruck คันนี้วิ่งได้ไกลมากขึ้นไปจนถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยทีเดียว ที่สามารถซื้อเป็นออปชันเพิ่มขึ้นได้ทำให้คนที่อยากขับรถ Cybertruck นี้ไปขึ้นเขาหรือตั้งแคมป์ก็หมดห่วงเรื่องการชาร์จได้อย่างแน่นอน หากพูดถึงสายที่ชอบตั้งแคมป์แล้ว นอกจากนี้ Cybertruck ยังมีอุปกรณ์ accessory มากมายสำหรับการตั้งแคมป์ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่ากำลังใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตอย่างแท้จริงอีกด้วย เอาใจสายชอบตั้งแคมป์กันอย่างเต็มที่ ถึงแม้เราจะได้เห็นความพิเศษมากมายของรถ Cybertruck กันแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าความพิเศษที่แท้จริงของรถคันนี้ ที่จะทำให้รถกระบะคันอื่นๆตายกันเรียบนั้น อยู่ที่นวัตกรรมและขั้นตอนการผลิต ซึ่งทาง Tesla อาจจะเป็นผู้เดียวที่สามารถสร้างรถที่มีสเปคสูงขนาดนี้ และผลิตมันออกมาได้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นจากการใช้แบตเตอรี่พิเศษที่ Tesla คิดค้นขึ้นมาเอง in-house การใช้วัสดุและกระบวนการผลิตต่างๆ ที่เพิ่งถูกคิดค้นขึ้นมาครั้งแรก ทั้งหมดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้รถ Cybertruck คันนี้เปลี่ยนแปลงโลกและวงการรถยนต์ของเราไปอย่างแท้จริง ใครอยากมาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของการผลิตรถนั้น ทางเราฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกด subscribe เพื่อรอดูคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กันต่อจาก TraderKP กันได้เลยครับ